พาไปดูบรรยากาศทานเจที่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ที่นั่นก็มีศาลเจ้านะคะ มีโรงเจเยอะแยะมากมายเลย ถูกอกถูกใจคนทานเจ 10 วันนี้นะ นี่เป็นโรงเจเทียนเต็กตึงนะคะ สวนมะพร้าวปราณบุรี คึกคักค่ะ เจ้าสำนักโรงเจอย่างคุณรัฐเศรษฐ์อิทธิโกศลกุลค่ะ เป็นกรรมการที่นี่ด้วยนะคะ บอกว่าตอนนี้ก็มีจัดงานเจกันมีพิธีสวดมนต์ภาวนาเวียนธูปสักการะบูชา องค์กวงเทียนฮุกโจ้ค่ะ มีคณะเก๊กจูนะคะ ก็คือนักสวด 9 คน เป็นหญิงล้วนนะคะนำสวดการแบบนี้แหละ
ครับ
ผู้ถือศีลก็ห่มขาวนะคะ ถือดอกบัว1ดอกธูป1ดอกเดินเป็นแถวยาวเลย จากโต๊ะที่พิธีค่ะ ออกไปด้านนอก เวลาเดินเขาจะเดินเป็นวงกลมนะคะ
อืม
ก็เห็นเดินเป็นทางตรงอยู่นี่
<laughs> กำลังตีโค้ง
ออกกำลังตีโค้งกำลังวน
<laughs> ยังไงโค้งมาจากทางนู้น
อ๋อ เดินวนเป็นวงกลม เพื่อขอพรจากพระเจ้าให้เกิดสิริมงคล เดินครบ 6 รอบนะคะ ก็จะนำธูปมาปักลงกระถางด้านหน้าเพื่อบูชาเทพเจ้ากันต่อไป จะเป็นแบบนี้ทุกคืนนะคะ พี่ๆ แม่ๆ ป้าๆ ไปกันได้นะคะ เห็นบอกว่าจูงเด็กๆไปกันเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ แวะเวียนเล่นดนตรีจีนให้ได้ฟังกันด้วย ควบคู่การสวดมนต์ภาวนาเดินธูปกันด้วยคึกคักทั้งคืน พิธีเวียนธูปในเทศกาลเจถือว่าเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์เป็นการสรรเสริญและรับพรจากเทพเจ้า9องค์ เป็นภาคหนึ่งของพระพุทธเจ้า7พระองค์ และพระโพธิสัตว์อีก2พระองค์ เชื่อว่ารับพรแล้วจะมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ
ครับ
ยังไม่หมดเราไปชลบุรีกันต่อ
โอ
นี่
้
ศาลเจ้านาจาใหญ่มาก
อลังการมากจริง
จริง ยิ่งไปแต่ละปียิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีเลยอ่ะ
ๆ
ปีนี้จัดขบวนแห่เจ้านะคะ ใหญ่มาก
ใหญ่ขึ้นทุกปีนี่อะไรฮะม้าทรงหรือเปล่า <laughs> กินเจ
<laughs> ใช่ สมบูรณ์ขึ้น
สมบูรณ์ขึ้น
กล้ามแน่น
นี่
มีขบวนสิงโตมังกรเป็นปกติแล้วก็นี่ค่ะ ม้าทรงนะคะ ร่างทรงมากมาย ร่างทรงองค์เจ้า ส่วนใหญ่จะเป็นองค์เทพกวนอู เทพเจ้าเฮงเจีย องค์เจ้าแม่กวนอิม องค์เทพต่างๆ มาแสดงอภินิหารกัน อย่างที่เราเห็นทางภาคใต้นี่แหละ ก็มาเห็นที่วัดนาจาที่ชลบุรีด้วยนะ
ครับ
เอาเหล็กทิ่มแทงแก้มทะลุสองข้างอะไรแบบนี้ค่ะ อุ้ยคนไปกันเยอะค่ะ ก็จะตั้งโต๊ะหน้าบ้านตามเส้นทางขบวนผ่านเพื่อให้องค์ร่างทรงปะพรมน้ำมนต์ให้พร ให้อยู่เย็นเป็นสุขแบบนี้ ขบวนมีระยะทาง1 กิโลค่ะ
ครับ
สองข้างทางก็จะมีขบวนเคลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เห็นขบวนยาวถึง10 กิโลเลยล่ะ ได้รับความสนใจมากๆเลยสำหรับปีนี้ค่ะ
เห็นม้าทรงกี่ปีกี่ปีก็ยังไม่ค่อยชินอยู่ดียังหวาดเสียวอยู่นะฮะ
จริง
เหล็กแทงทะลุกระพุ้งแก้มอย่างนี้นะฮะเป็นความศรัทธาครับ